วันนี้หญิงมีวิธีการหารายได้เสริมนะคะ จากออนไลน์นะคะ วันละ 1,000 ถึง 4,000 บาทให้นะคะ คนที่ตกงานนะคะ ว่างงานหรือว่ามีงานประจำก็สามารถทำได้เลยนะคะ อย่างพี่คนนี้นะคะเป็นพยาบาลนะคะ รับราชการอยู่ก็สามารถทำกำไรจากแอปดรอปริชได้แล้วค่ะ ส่วนพี่คนนี้นะคะกำไรวันละ 2,400 ยอดรวม 30,000 บาทค่ะ และพี่คนนี้นะคะเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านนะคะ และกำไรวันละ 5,000 สาวโรงงานนะคะ ตกงาน 6 รอบทำได้แค่ 2 วันนะคะกำไร 2,000 และสาวโลตัสนะคะ เงินเดือน 9,000 บาท เงินเดือนไม่พอใช้นะคะ มาทำกับดรอปริชนะคะ ตอนนี้กำไรหลักแสน และนี่นะคะคือรายได้รวมของหญิงเองนะคะกำไร200,000เห็นไหมคะทุกคน ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ ตกงานว่างงานก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่ามีงานประจำก็สามารถทำงานนี้ได้ เพียงใช้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ บริษัทนะคะมีระบบ support นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ จนมีกำไรจากแอปดรอปริชเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าบริษัทเขามี ระบบที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจทักหาหญิงได้เลยนะคะ
ถ้ากูไม่เมากูก็ไม่กลับ